เจริญในธรรมทุกท่านทุกคน ผู้ชมผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มหาชนทั่วไป วันนี้ธรรมะยามเช้าตามเคย เราจะแสดงธรรมอัน <coughs> เกิดประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ในปัจจุบันและการข้างหน้า คือ แสดงธรรมอัน คำว่ากุศล หรือบุญ หรือบาป อันเป็นบาป แล้ว <coughs> ธรรมอันนี้พระศาสดาก็เรียกว่ากรรม กรรม กรรมคำเดียวเนี้ย แต่ขยายออกไปว่า กรรมดำบ้าง กรรม อันไม่ดำบ้าง กรรมดำบ้าง กรรมทั้งดำทั้งขาวบ้าง กรรมขาวบ้าง นี่คือ บาปนั่นแหละ กรรมก็บาป กรรมก็บุญ บาปบุญนั่นแหละคือกรรมคำเดียว กรรมขาวก็เป็นบุญ กรรมบาปก็เป็นเอ้ยกรรมดำก็เป็นบาป นะ อันนี้กรรมทั้งดำทั้งขาวเนี่ยเราทำกันอยู่ทุกวัน ปนกันอยู่ ทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้แหละ ทีนี้เราจะ แสดงผลของกรรม ผลของบุญ บุญ การทำบุญเนี่ยเราไปทำ วันนี้สมมุตินะวันนี้เราไปทำบุญ แต่ยังไม่ได้รับผลนะ ผลยังไม่เกิด นะ แต่บุญนี่ มันจะเกิดให้เราตอนไหน ก็สามเวลา หนึ่งในปัจจุบันสองเวลาถัดไปสามเวลาถัดไปอีก หนึ่งในปัจจุบัน สอง วันต่อไปเดือนต่อไป ปีต่อไป สาม ภพต่อไปชาติต่อไป หลายๆภพชาติต่อๆกันไป อันนี้ มันจะส่งผลไปแบบนี้ อย่างนี้ บุญที่เราทำแล้ว จะเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการข้างหน้าได้แลเนี่ยคำนี้ มันจะเป็นไปตามนั้น บุญ หรือบาปกรรม ใดก็ตามที่เราทำเอาไว้เราต้องได้รับผลของกรรมนั้น ในสามระยะสามระดับนี้ บุญและผลของบุญผลของบุญเป็นอย่างไร ถ้ามันส่งผลมาให้เราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอยู่ แต่เราไม่รู้ ไม่รู้ผลของบุญ หรือผลของบาปกรรมที่มันส่งผลมา เป็นอย่างไรบ้าง ถ้า ผลของบุญที่ส่งผลมาให้เรา ได้เนี่ย คือ เป็นคนที่ ถ้าได้ไปเกิดใหม่หรือถ้าได้ในปัจจุบันเนี่ยเอาปัจจุบันก่อนตอนนี้แหละ มันจะเกิดผลให้เรา คือ ได้ตามปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้นั่นคือผล และเราคิดอย่างไรเราก็ได้ตามปรตามความคิดนั้น หรือไม่ก็ มาพร้อมๆกันคือ ความสุข ผลของบุญทำให้เกิดมีสุขขึ้นมา ก่อนที่จะสุขใจได้สุขกายได้เป็นอย่างไร ผลของบุญมันส่งผลมาให้เราก็คือ ใจก็เป็นสุข อยู่แบบไหนก็สุข อันนี้บุญอันยิ่งนะ ถ้าบุญน้อยมันก็ส่งผลน้อยเป็นธรรมดา สุขแป๊บเดียวทุกข์อีกแล้ว ทุกข์ไปอีกสุขไปอีกเพราะมันกรรมดำกับกรรมขาวเนี่ยมันปนเปกันอยู่ อ่า นี้คือใน มันส่งผลได้ในภพปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ว่าปัจจุบันนะปัจจุบันทันควรคือคือเดี๋ยวนี้ ภพปัจจุบันคือภพชาติที่เราเกิดอยู่เนี่ยที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ในภพปัจจุบันคือทำอะไรก็ได้ ถ้าเรามีบุญ บุญที่เรามีเนี่ย เกิดมาเรามีเลยไหมเรามีมาตั้งแต่ก่อนเกิดแล้ว ก่อนที่เราจะมาเกิดเนี่ยบุญ กรรมตัวนี้ส่งผลให้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ส่งผลให้เราได้เป็นคนดีคนรวยคนสวยคนงาม อันนี้หมายถึงที่เราทำเอาไว้มากๆอยู่ที่ภพก่อน มันส่งผลให้เราในภพนี้ ถ้าในปัจจุบันนี้ล่ะ ในปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ทำ หรือเราเราทำบาปกรรม มันก็ย่อมส่งผลให้เราไปในทางนั้น เราทำบุญบุญนั้นก็ย่อมส่งผลให้เราได้ไปมีสุข สุขทางกายทางใจ สุขทางได้โภคทรัพย์ ได้มาซึ่งโภคทรัพย์ โดยไม่ยากไม่เครียดคัดไม่ลำบาก อันนี้คือผลของบุญ ที่เราทำเอาไว้ ทำแล้ว ทำไว้แล้วเดี๋ยวมันส่งผลมาทีหลังอย่างเงี้ย ไม่มันไม่ได้ส่งผลในปัจจุบันได้ บุญเนี่ยมันน้อย คนทำน้อย คนทำบุญน้อย แล้วก็ไม่เลือกที่จะทำ ทำบุญอยาก ให้มัน ได้รับผล ในภพปัจจุบันนี้ก็คือทำให้ถูกที่ทำให้ถูกอย่าง ทำอย่างไรถึงจะได้ อ๋อก็ การทำบุญเนี่ยทำน้อยได้มาก การให้ทานเนี่ยทานน้อยๆได้มากๆคือทำอย่างไร วางจิตให้ถูกต้อง หรือไม่ก็ได้ทำบุญกับผู้มีศีล หรือไม่ก็ได้ทำบุญกับผู้ที่ ประพฤติสงบ คือประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ทำกับบุคคลพวกนี้จะได้มาก ได้ไวได้เร็ว นะ แล้วก็ให้ศรัทธาก่อนนะ ถ้าไม่ได้ศรัทธาแล้วไปทำเนี่ยมันมันมันผลไม่เกิด นะ <coughs> เราต้องสรรหาหน่อยกระสันอยากหน่อยกระสันหาหน่อยอยากทำบุญกับ บุคคลผู้สงบ สงบเนี่ยสงบตามใคร อืม ใครสอนเอาไว้ให้ทำความสงบแล้วจะมี อานิสงส์มาก คือตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น จำพวกนั้น มีอานิสงส์มาก ใครไปทำบุญ กับพวกนั้น จะได้ผลมากแล้วก็ส่งผลได้เร็ว เพราะมันมาก ถ้ามากส่งผล ถ้าน้อยส่งผลให้น้อยมันก็ไม่รู้สึกตายก่อน ยังไม่รวยเลย ยังไม่ได้ตามปรารถนาเลยตายก่อนแล้ว เพราะว่า ไปทำไม่ถูกที่มันส่งผลน้อย <coughs> หรือทำถูกที่แต่ทำน้อย ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากเนี่ย ทำถูกที่ ส่งผลได้เร็ว ได้ไว ทำให้เราได้มีสุขมีโภคทรัพย์มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก แล้วเกิดภพต่อไปก็ได้เจริญไปมากมากกว่า ภพ นี้ แต่เราต้องทำไว้จากตั้งแต่ภพนี้นะ ภพต่อไปถึงจะได้รับ มากต่อไปส่งผลให้ไปถึงภพต่อๆไปอีก หลายภพชาติ อันนี้ ควร ศึกษาและควรกระทำเอาไว้ เพื่อ เราจะหมดทุกข์จะสิ้นทุกข์ไปได้ ไปเกิดไหนๆก็ ทุกข์น้อย สุขมาก ถ้าเราทำเอาไว้ตั้งแต่บัดนี้ แล้วเราคิดไหมว่าจะไปทำเอาตอนไหน ถ้าเราไม่ทำเอาตอนนี้จะไปทำเอาตอนไหน คิดไหม ว่ามีโอกาสหรือไม่ ไปทำกับใคร ใครสอนให้ทำ เนี่ย มันขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นอยู่ตรงที่เราไปทำกับใคร ใครสอนให้เราทำ ทำเมื่อไหร่ ทำเอาตอนไหน ถ้าพระศาสดาสอนให้ทำเนี่ยคือทำตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจักไม่ตาย เกิดเราตายก่อนล่ะ หมดโอกาส นะ หมดโอกาสเลยไม่มีไม่มีที่จะไปทำเอาที่ไหนได้อีก ตายเป็นอะไรเป็นเทวดาก็ทำบุญไม่เป็นไม่ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทำบุญไม่เป็น เป็นสัตว์นรกก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยเนี่ย มันทำบุญไม่ได้ไม่เป็น ทำบุญได้เฉพาะ เป็นมนุษย์เท่านั้นนะ เทวดาก็ได้บุญเพราะอะไร เพราะได้ฟังธรรมได้ยินธรรมะ เท่านั้น จำพวกนะ แล้วแต่จำพวกนะไม่ใช่หมดทั้งหมดนะเทวดาไม่ใช่ทั้งหมดนะเทวาเทวดาชั้นปุถุชนเนี่ย เทวดาชั้นอสูรเนี่ย เทพชั้นอสูรพวกเนี้ย พวกอสูรพวกเทพพวกเนี้ย มีแต่ทำบาปทำกรรมเท่านั้น พวกเนี้ย คิดว่าตัวเองเก่งมาก มันเยอะมากเทวดาน่ะ มันจะได้รับบุญรับกุศลมากได้ดีก็คือ เทวดาชั้นอริยะเท่านั้น ทำอย่างไรถึงจะได้อริยะก็ทำเอาตั้งแต่เป็นมนุษย์อยู่นี่ เป็นอริยะตั้งแต่เป็นมนุษย์อยู่นี่ หรือไม่ก็พยายาม หาศึกษาหาความรู้เอาไว้ว่า ตายไปแล้วเนี่ย ทำอย่างไรเราจะได้เป็นเทวดาชั้นอริยะได้ หรือตอนเนี้ย เราทำอย่างไร ก็ต้องหาหน่อย ก็หาก็ไม่ยากอะนะ รักษาศีลห้าอย่างลงมั่นต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่หวั่นไหวแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยนะศีลห้า อย่างลงมั่นเนี่ย เชื่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะไม่ได้เชื่อคนอื่นไม่ได้เชื่ออาจารย์องค์ไหนทั้งสิ้นไม่ทำตามอาจารย์องค์ไหนทั้งสิ้น แค่นี้ ทำตามพระพุทธเจ้าเท่านั้น แล้วพระพุทธเจ้าไม่มี ทำกับใคร ธรรมวินัยนั่นแหละคือศาสดาของพวกเรา ธรรมวินัยนั่นแหละคือศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ก็ธรรมวินัยไง คือพระพุทธเจ้าล่ะ คำสอนของท่านไง นั่นแหละตัวท่านล่ะ ได้แน่นอน ทีนี้ นี่คือผลเรา เราบอกว่าผลนั้นน่ะมันให้ผลแล้วไปทำกับใครมันถึงจะให้ผลอย่างนั้นอย่างนั้นได้ ให้ผลมากได้ ถ้าพูดต้นๆต่ำๆที่พระศาสดาบัญญัติเนี่ย มี ผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าทำบุญที่ใดมี ทำบุญที่ใด พระศาสดาบอกว่าทำ ศรัทธาที่ใดทำที่นั่น แล้วเราเลือกที่จะศรัทธาไหม หรือเราศรัทธาไอ้คนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนั่นน่ะ มันไม่ได้นะ เราต้องเลือกที่จะศรัทธาศรัทธาใคร แล้วเขาถามย้ำมาอีกว่า ทำที่ใดมีผลมาก แล้วพระศาสดาก็เลยตอบว่า ทำกับผู้มีศีลแลมีผลมาก ทำกับผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไหม นี่คือต้นต้นนะ ในการทำบุญ เราต้องกระสันหาหน่อย ในการทำบุญนะทำอย่างไร ทำกับใคร ต้องวางกิจให้ถูกต้องด้วย ถึงจะให้ผลมาก และทำกับผู้เฉพาะผู้มีศีลเนี่ยมีผลมาก ถ้าเราได้ทำกับผู้ปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบล่ะ ไม่มีประมาณเลยกระสันหาหน่อย ในการทำบุญ อย่าไปทำมั่วๆนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาเป็นภิกษุก็ตามเป็นนักบวชเนี่ย มีบุญให้โยมหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีบุญนะ ก็จอดแม้แต่ตัวเองก็ไม่ได้ เนี่ย นี่คือ <coughs> ผลของบุญมันจะเกิดผลให้ก็ต้องทำอย่างนี้ จะเกิดผลมากก็ต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า ทำทั้งที่ไหนก็ได้ผลได้บุญเหมือนกันนั่นแหละไม่อะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แม้จะทำกับคนผู้มีศีลเนี่ยได้มากกว่าทำกับพระ ผู้ไม่มีศีล เท่าไหม ไม่เท่า เหมือนไหม ไม่เหมือน เราก็ต้องแสวงหาหน่อยกระสันหาหน่อย ว่า ทำอย่างไรถึงจะ ได้ผล ถ้าไม่มีพระที่จะให้เราทำบุญจริงๆเนี่ยทำเองเลย สมาธิตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่สมาธิตาม อาจารย์อาจารย์นะ อาจารย์คือต้องเลือกอาจารย์ที่สูงสุดคือพระพุทธเจ้า ผู้รู้จริงเห็นจริงตรัสรู้ได้จริง มันถึงจะใช่ คือได้สมาธิทำสมาธิปฏิบัติดีแท้แต่เป็นปุถุชนอยู่ ก็บุญนั้นก็ไม่ได้มาก ไม่เกิดอานิสงส์มากไม่เกิดอานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ไม่เกิด ทำสมาธิได้แต่ ทำตามตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือ มรรคแปด เป็นอริยะ ถ้าได้ทำบุญกับอริยะมีผลมากไม่ใช่จะว่าเป็นคนหรือเป็นพระเป็นภิกษุภิกษุณี มีผลมากเลย เพราะเขาได้เป็นอริยบุคคล ไม่ใช่พระอริยะนะอริยบุคคลคือคนนี้แหละ ไม่ใช่พระ <coughs> เราต้องรู้ นะเราต้องรู้ไม่รู้เราก็มั่วมั่วเราก็ไม่มีผลมันก็ไม่เกิดผลให้สุขก็ไม่เกิด ยังมีทุกข์มาเจือปนอยู่มาก อย่างเงี้ย ก็ สมควรเจเวลาวันนี้นะ วันต่อไปก็ฟังผลของบาปบ้าง เป็นอย่างไรมันส่งผลมาให้เราได้อย่างไรได้อะไร นะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ได้ชมได้ฟังวันนี้นำไปประพฤติปฏิบัติตามนะ จะได้ผล มันจะเกิดผลให้ นะ